โดนแน่นอนแล้วเนี่ยนอนเนี่ย
เปลี่ยนถ้วยแล้วเก็บขายเลย
นี่ก็อีล้นอีแล้วยัง แข็งปึ๊กเลย
ข้าวอะไรไหม
แล้วก็อยู่นี่อีกหนึ่งมีดใช่ไหมแม่นบ่แม่นบ่นิ้ว
ครับครับ ครับ
นี่อีกหนึ่งมีดค่ะขนาดต้นแตก
เนี่ยนะครับลูกค้าที่ใช้ 3 ปีติดต่อกัน
ค่ะขนาดต้นแตกมันยัง ออกเลยค่ะ
อันนี้ต้นแตกใช่ไหม
เห็นไหมคะจ้ะ
ใส่ปุ๋ยเม็ดหวานจักสอบ
เจ็ดนอมิวเนาะ
วันเจ็ดซอบ
เจ็ดสอบ
ยางหลายบน
อ๋อ 7 สอบเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
7 กระสอบนะครับแล้วก็
เจ็ดกระสอบ
อย่าง600ต้น
หว่านหนึ่งครั้งพ่น2 ครั้ง
ครับ
ค่ะ
ใน1 ปี
ครับ
ค่ะ
ให้ผลผลิตขนาดนี้อะ
ยกโคเม็ดเดียว
มีดเดียว
มีเดียววันนี้ครูนะ
ครับครับ
อันนั้นนี่ครับเป็นก้อนหนึ่ง
อันนี้แค่3 เมตร
ใส่กับยาเอเวอเรสต์นี่มา
เปลื อกนมอยู่
ปีที่สามเนาะ
อันนี้จักมีดนี่ครับพี่
สี่ครับ
โอ้ยพอซีมีด
คุนะ 4 เมตร
สี่มีด
ซีมีด
4 เมตร
อ๋อมีดหนึ่ง
เมตรเดียว
นี่คือสี่มีด
มีดเดียว
คุณพอ
ต้นน้อยเลยเนี่ยมันอีล้นแล้วเนี่ย
เปลี่ยนถ้วยเปลี่ยนถ้วย
โดนแน่นอนแล้วเนี่ยนอนเนี่ย
เปลี่ยนถ้วยแล้วเก็บขายเลย
นี่ก็อีล้นอีแล้วยัง
อันนี้
มีดเดียวบนเนี้ยมิว
เม็ดเดียวมีนี่แหละเม็ดนั้นแกะอยู่หั่นเลยนะ
มีดหนึ่งแข็งปึ๊กเลย
อ๋อข้าวอะไรไหม
แล้วก็อยู่นี่อีกหนึ่งมีดใช่ไหมแม่นบ่แม่นบ่นิ้ว
ครับครับ ครับ
นี่อีกหนึ่งมีดค่ะ
อันนี้กี่
มันจะเป็นพี่เขาบอกว่าหนึ่งมีด สองมีดครับ แล้วก็สามมีดนี้เห็นไหมครับ
เนื้อมันจะแน่นดีอย่าง
โอ้
โอ้
ตามไปครับตามไปดู
ยอันละมีดละมีด
เนี่ยนะครับลูกค้าที่ใช้ 3 ปีติดต่อกัน
ขนาดต้นแตก ค่ะขนาดต้นแตกมันยัง ออกเลยค่ะ
อันนี้ต้นแตกใช่ไหม
เห็นไหมคะจ้ะ
ใส่ปุ๋ยเม็ดหวานจักสอบ
เจ็ดนอมิวเนาะ
วันเจ็ดซอบ
เจ็ดสอบ
อ๋อ 7 สอบเหรอครับเนี่ย
ยางหลายบน
ค่ะ
7 กระสอบนะครับแล้วก็
เจ็ดกระสอบ
อย่าง600ต้น
หว่านหนึ่งครั้งพ่น2 ครั้ง
ครับ
ค่ะ
ใน1 ปี
ครับ
ค่ะ
ให้ผลผลิตขนาดนี้ทั้งสวนเลยนะครับ
ทั้งสวนเลยค่ะนี่ก็มีดหนึ่งค่ะ
โอ้ไหนครับนี่ก็ 1 มีด
นี่มีดหนึ่งหนึ่งมีดอันนั้นสองมีดสามมีด
ไม่ ผิดหวังสักรอบ
ไม่ผิดหวัง
อันนั้น3 มีดอีก <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ